อัปเดตราคาทองวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ทองปรับตัวลง ห้าสิบ บาทนะครับ ทองแท่งขายออกอยู่ที่ หกหมื่นสามพันหกร้อย บาทนะครับ แล้วก็ทองรูปพรรณรับซื้อคืนอยู่ที่บาทละ หกหมื่นสามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ตอนนี้ราคาทองก็เรียกได้ว่าเป็นการนิ่งในกรอบไซด์เวย์เหมือนเดิมเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทะลุกรอบทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับผม ก็ยังถือว่าเป็นกรอบไซด์เวย์เล่นสั้นเหมือนเดิมนะครับ สำหรับราคา หกหมื่นสามพัน ขึ้นไปนะครับ เมื่อวานก็มีการนะครับผมประกาศตัวเลข unemployment claim ออกมานะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยคาดการณ์นะครับว่าจะเป็นบวกต่อราคาทองคำนะครับผม แต่ว่าพอตัวเลขจริงประกาศออกมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นลบต่อราคาทองคำนะครับ อันนี้ก็เลยทำให้ทองเนี่ยก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ เพราะว่าอาจจะรอในเรื่องของวันที่ สิบ ธันวาคมนี้นะครับผมวันพุธหน้าเนี่ยนะครับที่จะมีการประชุม F O M C นะครับในช่วงประมาณตีสองนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นสิ่งที่ตลาดให้ความสนใจมากๆ เพราะว่าในวันที่ สิบ ธันวาคมเนี่ยจะมีทั้งการประกาศว่าจะลดดอกเบี้ยหรือจะคงดอกเบี้ยใช่ไหมครับ แล้วก็การแถลงการของคุณเจอโรม Powell เกี่ยวกับมุมมองในการลดดอกเบี้ยของปีหน้าด้วย ซึ่งนี้สำคัญมากๆนะครับ โดยถ้าวันที่ สิบ ธันวาคมนี้นะครับผมเป็นการลดดอกเบี้ยเนี่ยนะครับผมคิดว่าราคาทองเนี่ยก็จะนิ่งๆนั่นแหละนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์นั่นเองนะครับว่าจะลดดอกเบี้ย ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าจะลดนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์ ก็ไม่ได้ทำให้ตัวทองเนี่ยพุ่งทะลุ all time high ได้นะครับ แต่ถ้าประกาศออกมานะครับเป็นการคงดอกเบี้ยเนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้ทองร่วงยับได้นะครับ เพราะว่าเป็นการเซอร์ไพรส์ตลาดนั่นเอง เพราะตอนนี้ตลาดคาดการณ์ไปแล้วว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยถึง แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เลยทำให้ทองเนี่ยมันขึ้นมายืน สี่พันสองร้อย เหรียญได้ จนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะครับ ขึ้นมาจากการคาดหวังล้วนๆเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่จะกำหนดเทรนด์ทองต่อไปเนี่ยนะครับ คือการกล่าวของคุณเจอโรม Powell นั่นเองนะครับ สมมุติว่าในวันที่ สิบ ธันวาคมเนี่ย เฟดประกาศลดดอกเบี้ยตามคาดจริงๆนะครับ ทองก็จะนิ่งๆนะครับผม แต่ถ้าคุณเจอโรมเนี่ยเขาแถลงการเป็นบวกนะครับ ว่ามุมมองของเขาในการที่จะลดดอกเบี้ยในปีหน้าเนี่ยมีโอกาสสูงนะครับ และมีโอกาสลดได้เพิ่มอะไรแบบนี้เนี่ย ก็จะทำให้ตัวทองนะครับผมทำ all time high ได้จริงๆ จากการที่เขาให้มุมมองเกี่ยวกับดอกเบี้ยปีหน้านั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ตลาดเนี่ยเกิดการคาดหวังอีกรอบนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าคุณเจอโรมนะครับพูดในมุมมองลบนะครับผมก็คือเฟดลดดอกเบี้ยในวันที่ สิบ ธันวาคม แล้วคุณเจอโรมกล่าวแถลงการเป็นลบนะครับ อย่างเช่นจะไม่ลดดอกเบี้ยในเดือนมกราคมกุมภาพันธ์อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ เหมือนครั้งที่แล้วที่เขาพูดเนี่ย ก็จะทำให้ตลาดเนี่ยอาจจะมีแรงเทขายลงมานะครับ ไปเทสฐานข้างล่างอีกรอบก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ตลาดรอก็คือคำแถลงการของคุณเจอโรม Powell นั่นแหละนะครับ